ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม เป็นราศีที่มีจังหวะการเงินดีขึ้น มีเรื่องโชคลาภเข้ามาบ้าง แต่ต้องย้ำว่าอย่าไปคิดเป็นเรื่องของการถูกหวย รวยหุ้นเพียงอย่างเดียว คำว่าโชคลาภอาจจะหมายถึงเรื่องของงาน รายได้พิเศษ รายได้จรที่จะเข้ามาทำให้มีความคึกคักทางการเงินมากขึ้น และน่าจะเป็นผลดี เพราะเป็นปีที่ต้องเสียเงินมากขึ้นด้วยเช่นกันเรียกได้ว่ามีทั้งสองอย่างเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เป็นจังหวะแห่งการหมุนเงิน โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังรายจ่ายที่จะหนักมากยิ่งขึ้น ในปีนี้หลายคนอาจจะตั้งใจเรื่องการลงทุนหรือการเตรียมตัวในการทำธุรกิจ ซึ่งต้องขอวงเงินสินเชื่อกู้ยืม หรือบางคนไปซื้อบ้านซื้อที่ดิน จังหวะดวงดาวก็ยังคงส่งผลดีทำให้ได้รับเครดิตดี มีคนมาช่วยสนับสนุนเรื่องการเงินมากยิ่งขึ้นด้วย โดยรวมแล้วการเงินในปีนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าห่วง แม้ว่าบางครั้งบางช่วงบางเดือน อาจจะมีเรื่องหวาดเสียวอยู่บ้าง เพราะมีรายจ่ายหนักๆเข้ามา แต่เรื่องรายได้หรือการหมุนเงินนั้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่สนับสนุน และส่งเสริมคุณได้เป็นอย่างดีแน่นอน ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน มีความมั่นคงในเรื่องชีวิตหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น เรื่องการเงินจึงได้รับอานิสงส์ผลบวกตามมาด้วยเช่นกัน เพียงแต่อาจจะต้องสำรองเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการทำธุรกิจหมุนเงิน เพราะในปีนี้คุณมีเกณฑ์เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหลายอย่างทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น แต่มั่นใจว่าจะเป็นการเสียเงินที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ลงทุนไปอย่างแน่นอนดวงดาวในปีนี้คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภเท่าไหร่ เพราะเป็นดวงที่ได้เงินมาจากผลตอบแทนหรือน้ำพักน้ำแรง ในปีนี้หลายคนอาจจะต้องใช้เงินกับเรื่องที่อยู่อาศัย เช่นต่อเติม ซ่อมแซมบ้าน เงินเพื่อปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการทำงาน ทำให้ต้องเตรียมรายจ่ายก้อนโต แต่ราศีตุลเป็นราศีที่มีเงินมาให้ใช้จ่าย ดังนั้น ใครที่กำลังกังวลหรือมีปัญหา มีความติดขัดเรื่องการเงิน ในปีนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายได้โดยดวงการเงินเริ่มเข้าที่เข้าทางตั้งแต่ช่วงต้นปีกันเลยทีเดียว ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม มีจังหวะเรื่องการเงินโดดเด่นมากขึ้น ดวงดาวเรื่องรายได้พิเศษ รายได้จร อะไรที่ไม่ได้คิดว่าจะได้ อยู่ดีๆ ก็ได้เข้ามาอย่างฟลุกๆ ไม่คาดฝัน รวมไปถึงเรื่องโชคลาภที่จะมีเข้ามาให้ลุ้น แต่โชคลาภในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการถูกรางวัลเพียงอย่างเดียว อาจจะหมายถึงเรื่องงานที่ไม่ได้คิดว่าจะได้ อยู่ดีๆ ก็ได้ขึ้นมา ถือเป็นโชคประเภทหนึ่งด้วยเหมือนกัน เป็นปีที่น่าจะมีโอกาสเรื่องความสำเร็จ ความลงตัวด้านการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิม ใครที่เคยมีปัญหาเรื่องการเงิน ฟ้องร้องคดีความ หลังจากนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงหรือมีหนทางคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้น รวมถึงใครที่ตั้งใจทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติม จังหวะดวงเรื่องคนที่มาช่วยเหลือสนับสนุน หรือเรื่องการเจรจาขอสินเชื่อทางการเงินทั้งหลาย จะอยู่ในจุดที่ดีมากยิ่งขึ้น ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม เรื่องการเงินยังอยู่ในจังหวะที่ดี จะเริ่มมีพลังช่วงกลางปีไปแล้วสำหรับในช่วงต้นปีอาจจะมีรายจ่ายหลายอย่างเกิดขึ้น ใช้เงินทองมากเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ลงทุนด้วยคำว่าลงทุนไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นล้านเป็น 10 ล้าน บางคนอาจจะลงทุนเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตัวเอง ดังนั้นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งที่ต้องดูแลคือเรื่องบัญชีการเงิน เพราะอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องหมุนเงินไม่ทัน ในปีนี้ถึงแม้ชาวราศีธนูต้องทำงานหนัก จะเหนื่อยจะเครียด แต่ในเชิงการเงินนั้นยังคงมีข่าวดีหลายอย่างรอคุณอยู่ ดังนั้นใครกำลังวางแผนเรื่องของเงิน หรือรายได้พิเศษต่างๆ ก็เชื่อว่าจะทำให้คุณหมุนเงินได้ทัน หรือธุรกิจที่ลงทุนไปก็น่าจะทำให้เกิดรายได้ และผลตอบแทนที่ดีอย่างแน่นอน นอกจากนี้จังหวะของดวงดาวที่บ่งบอกถึงเรื่องโชคลาภการได้เงินได้โชคมาอย่างฟลุกๆก็จะมีเข้ามาให้ลุ้นในช่วงกลางปีเป็นต้นไปอีกด้วย